สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกินลุยเที่ยวครับ วันนี้เป็นคลิปแรกของปี 65 นะครับ 2565 นะครับ วันนี้ลุงอุ๋ยจะปา FC มาผ่อก๋านซุ่มยิงครับ ซุ่มยิงนี่คือยิงป๋าครับ FC ครับ เปิดคลิปมาใหม่ก็เอาโจคเอาลาภเอาป๋ามาฝาก FC หน่อย ได้บ่ได้เดี๋ยวเฮาผ่อกั๋นครับ วันนี้มากับทีมงานหลายๆ คนนะครับ อ่ะ ตวยลุงอุ๋ยไปเลยครับ วันนี้มีทีมงานเฮาหลายคนนะครับ วันนี้มีคุณวันชัย มีน้องเบียร์นะครับ แล้วก็มีไอ้เด่นนะครับ แหมคนไอ้หนุ่มเสกครับ ไปเซาะตี้ซุ่มอยู่นะครับ วันนี้เฮามีอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็คือ เนี่ยครับ มันจะมีพวกอาวุธเนาะ ในก๋านยิงป๋าครับ ลุงอุ๋ยก็อยากจะนำเสนอหื้อ FC ได้ผ่อว่าอันก๋านใช้ชีวิตอย่างใด เพราะว่าตี้ผ่านๆ มาลุงอุ๋ยบ่ได้ทำคลิป เพราะว่าหลายอย่างครับ โควิดเนาะ โควิดก็หลายอย่าง แต่ละคน
เงินก็วิด
เงินก็วิด ติดงานตวยครับ หลายอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปผ่อหน้างานว่าหน้าหมายว่าอันจะเป๋นอย่างใดนะครับ อ่ะ ตวยลุงอุ๋ยมาเลย ก่อนอื่นนะครับ อันนี้ของไอ้วันชัยเนาะ ไอ้วันชัยมีหยังพ่องครับ มีปืน โอ้ ปืนเหมาะขนาดไหม โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ ไอ้วันชัยปืนเหมาะครับนี่ เนาะ วันนี้เฮาจะมาล่าป๋าครับ อ่ะ ไป ไอ้วันชัย นำไปเลย ขอไอ้เด่นนี่อย่าเป๋นอารมณ์เนาะครับ อารมณ์ อันนี้ยิงนกยิงป๋าครับ อันนี้หัวหน้างานลุงอุ๋ยเนอะ <laughs> อ่ะ ท่อเหมาะครับ กำนี้ลุงอุ๋ยได้ถ่ายคลิปตลอดแล้วครับ FC หมายมันรู้สึกว่ามันจะฮกหน่อยนะครับ FC ครับ มันจะรกๆ ร้างๆ หน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวใดเฮาจะหื้อคนซุ่มยิงอันเหรอ มาดูกั๋นนะครับ เนาะ น้องเบียร์ใส่ดอกแรกแล้วครับ เป๋นใดพ่องฮู้เนอะ ผ่อก่อน เป๋นใดน้องเบียร์ น้องเบียร์ก็ซุ่มอยู่นี่ครับ ไอ้วันชัยก็ซุ่มอยู่ปุ้น เอาละ เล็งนะครับ วันนี้รู้สึกว่าสาหร่ายมันจะเยอะครับ FC เนาะ สาหร่ายนัก บ่ได้มีตี้อะ วันชัยก็บ่มีตี้ครับ น้องเบียร์ก็พกอยู่นี่แล้วมันสาหร่ายมันเยอะครับ FC ครับ นะ สาหร่าย คือถ้าสาหร่ายเยอะเนี่ยป๋าบ่ค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล่ายปู๊นแหมกำ ไปผ่อตี้อันไอ้เสกครับ ไอ้เสกอยู่ล่ายปู๊น บ่หันก้า FC บ่หันก้า หัน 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 อ้าว เดี๋ยวคือว่ากั๋นแหมกำครับ นี่ครับ คนซุ่มยิงของเฮาแหมคนนะครับ ไอ้เสก ไอ้เสกครับ สวัสดีครับ ทีมงานลุงอุ๋ยนะ วันนี้มาซุ่มยิงกั๋นครับ มา ลองผ่อเราว่าได้บ่ได้เนาะ จะหมู่ก็ว่าจะจ่ากั๋น วันนี้ก็ฮู้กั๋นแล้วครับ เดี๋ยวถ้าได้ก็เอิ้นกั๋นมานะครับ เป๋นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับ เซาะอยู่เซาะกิ๋นหากิ๋นกั๋นง่ายๆ ครับผม พอดีเจอ FC ของลุงอุ๋ยครับ ปุ้น เจอปุ้น อันนี้ของนั้น ไอ้เด่นครับ เป๋นมีปัญหาเรื่องซีลแตกอะครับ
ครับ ลมฮั่ว
ลมมันฮั่วครับ ยิงนกบ่ได้
ยิงนก เนาะ ยิงป๋าครับ
ยิงป๋าตวย ยิงหยังตวยครับ เดี๋ยวให้ไอ้เด่นนั้น <laughs> ซ่อมปืนก่อน ซ่อมปืนกำครับ เนาะ วันนี้มาเก็บรายละเอียดธรรมดานะครับ FC ครับ ก็คือเข้ามาป่าเนาะ เข้ามาป่า เข้ามาแอ่วตวยกั๋นครับ กับทีมงานนะครับ สี่ห้าคนครับ แต่น้อยนี่เดี๋ยวอุ๋ยจะมีคลิปทำอาหาร คลิปอย่างเหมือนเดิมครับ เริ่มจะทำหื้อ FC ได้ผ่อแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงตี้ผ่านมานี่มันติดโควิดเนาะ แล้วลุงอุ๋ยก็บ่ได้ขายครัวตี้กาดนัดนะครับ ต๋อนนี้ก็เลยเข้ามาอยู่กับหมู่อ้ายเปิ้นนะครับ ก็ก๋ายเป๋นทีมงานของอ้ายเปิ้นนะครับ ป่าครับ นี่ครับ อุกอุกอย่างเงี้ยครับ ลุยเลาะเซาะหาป๋าครับ FC หมู่เนี้ย อันนี้หนองแถวๆ ละปูนเฮาเนี่ยนะครับ
3 นิ้วนะ ขึ้นไกล
อ่ะ อ่ะ มาผ่อของนั้น ไอ้เด่นแหมกำครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ก๋านซ่อมบำรุงง่ายๆ ครับ เนาะ รวม
ต้องซ่อมให้หน่อยครับ ถ้าครับ ผมได้เป็นการ
ฮูมันฮั่ว ลมมันออกครับ มันยิงบ่ได้ครับ ยิงป๋าบ่ได้ ยิงนกบ่ได้ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบละ อ่ะ เดี๋ยวไปผ่อไอ้เสกกับมันน้องเบียร์ครับ ว่าเป๋นอย่างใดพ่องครับ ลุงอุ๋ยมาอยู่กับน้องเบียร์ครับ ซุ่มผ่อป๋าครับต๋อนนี้ครับ โอ้ เมินอะละนะครับ มันบ่ใจ้ว่าจู่ๆ จู่ๆ แล้วมันจะขึ้นมาแล้วหื้อเฮายิงเนาะน้องเบียร์เนาะ
ครับ
เอา ลองผ่อครับ วันนี้จะป่ามก็จะแตกครับ ดูกั๋นยาวๆ ครับ FC ครับ กี้ไอ้เสกใส่ไปหนึ่งดอกเนาะ พลาดเป้าครับ มันโดน
ได้ตั๋วละ ติดอยู่นี่ ผมจะลงเดี๋ยว
ได้ตั๋วก่อ
ติด ได้หนึ่งตั๋วละ
ครับ ติด
เนี่ยนะ
ติดแหน่กะ อ๋อ ตะกี้
อันนี้
ยิงได้ ตัวแล้ว อ๋อ ยิงได้ตั๋วแล้วกะครับ
ยิงได้ตั๋วแล้วครับ
โอ้ ตะกี้บ่ได้มาถ่ายสักกำ มันบ่ตันนะครับ ครับ อันนั้นเป๋นแหน เป๋นจอกเป๋นแหนนะครับ ตังปู๊นก็เสียงปืนลมก็ยิงนกครับ ยิงป๋าครับ มาเดี๋ยวอัน ขออนุญาตไอ้เสก เดี๋ยวหื้อไอ้เสกโชว์ป๋าของไอ้เสกกำนะครับ ไอ้เสกว่าไอ้เสกบ่เอาขึ้นมาเตื้อครับ เพราะขึ้นมาบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นมาปุ๊บมันจะดิ้นแล้วป๋ามันจะตื่นนะครับ เพราะว่าแกได้มาตั๋วละนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ของเฮานะครับ หลังจากเยียะก๋านมากั๋น หยุดงานหยุดหยังมาก็ อ่ะ เล่นกั๋นหื้อหน่อยครับ FC ครับ ไปลืมลุงอุ๋ยด้วยนะครับ ผ่อกั๋นยาวๆ ครับ เนาะ น้องเบียร์ก็ใส่แล้ว ถ้าได้แล้วก็ไปผ่อน้องเบียร์นะครับ ซุ่มยิงป๋านี่ต้องใจ๊ความอดทนครับ กว่าป๋ามันจะขึ้นเนาะ ความอดทน บางทีป๋ามันขึ้นไก๋ก็ยิงบ่ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอไอ้เสกก่อน รอว่าอันป๋าจะขึ้นเมื่อใดนะครับ เอาละครับ เล็งนะครับ เล็งนะครับ FC ไก๋ไป เป๋นไงพ่องพี่ ถูกก่อ พลาดเป้าครับ เป๋นหยังครับ มันไก๋แล้วไงเนาะ นี่ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมเข้าไปเพื่อทำให้มีแรงอัดนะครับ ของลูกดอกเนาะ ลูกดอกข้างในเป๋นคล้ายๆ ลูกดอกรถถีบอะครับ แล้วก็มี เปิ้นฮ้องหยังก่อ มีอะหยังก่อ แล้วก็มีอันแม่เหล็กเนาะ แม่เหล็กอยู่ตังลุ่มนะ กดไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตวยกั๋นผ่อครับ นี่ก็แหมคนนะครับ ดอก เซาะตี้ยิงนะครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นก๋าง เซาะยิง กว่าจะได้ตั๋วนะครับ กว่าจะได้นี่มันบ่ใจ้ง่ายๆ นะครับ FC ครับ ดู ผ่อฮะ กว่าจะขึ้น กว่าจะได้ตั๋วนะครับ แต่ไอ้เสกได้ตั๋วแล้วครับ วันนี้มีแตกแล้วครับ บ่ปามแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวก้อย เดี๋ยวลองผ่อเนาะ ว่าอัน ถ้าใผได้อย่างใดก็อย่าเอิ้นมา เดี๋ยวไปผ่อกั๋นครับ ว่าอันป๋าหยังเนาะ อันนี้ลุงอุ๋ยปามาหมายตี้สองนะครับ หมายใหม่นะครับ หมายตะกี้มันป๋าบ่ค่อยมีนะครับ อ้าว อันนี้ลุงเด่นก็พกยิงป๋าอยู่นะครับ ย้อนแสงก่อนแฮะ เออ ย้อนแสงเห็นหน่อยเนาะ พกยิงป๋าอยู่ครับ ปุ้น ฝั่งปุ้นกับวันชัยครับ เก๊ๆ กังๆ กั๋นอย่างหุ้นในเหยื่อก้า ถ้าจะจ่อมเบ็ดครับ FC เดี๋ยวผ่อมันกำรอ วันชัยหยัง จ่อมเบ็ดดิ ยิงป๋าบ่ได้เนาะ ป๋าบ่ขึ้นกะครับ อย่างใด
หมายบ่ดีอะ
หมายบ่ดีเนาะ วันนี้เฮามาบ่หมานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวหื้อวันชัยจะจ่อมเบ็ดครับ เล่นสปิวแล้วครับนี่ เล่นสปิว วันนี้แต่ละคนนี่เหนื่อยครับ แม่ป๋าบ่ขึ้นครับ FC พอป๋าบ่ขึ้นปุ๊บก็ยิงบ่ได้ พอยิงบ่ได้ปุ๊บ บางคนก็ลั้นครับนี่ มาจ่อมเบ็ดว่ะ เออ มานั่งจ่อมเบ็ดคนเดียวครับนี่ โต เพราะฉะนั้น น้ำเข้าท่าอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวล้อมกำ บ่ปิดคลิปเตื้อ บ่ผ่อแน่ บ่ปิดคลิปเตื้อ จะปิดแหมกำ เดี๋ยวก่อน ไปวังชมพูก่อน แกนี่ยังไง
บ่เมีย เมียยังบอก หา โทรหาติ๊กๆ เดี๋ยว
ฮั่น
เมียมันกองหา
เมียมันกอง เออ เป๋นว่าเมียไอ้เบียร์กองหาเปิงก่ะ ฮั่น
ไปหาหมอ ติ๊กมันโทรหาเดี๋ยวนี้
เอาละครับ FC อย่างตะกี้นะครับ ปาไปยิงป๋า มันป๋ามันบ่ขึ้นครับ ก็เลยปา FC มาแวะผ่ออันอ่างวังชมพูครับ ก็มีพี่ๆ นักตกป๋า มีเพื่อนๆ น้องๆ หลายๆ คนนะครับ เปิ้นก็ตกป๋าอยู่บนรันเวย์นะครับ รันเวย์ฝั่งปู๊นนะครับ อุ้ย สูงพอนะครับ นะครับ หลายคนเปิ้นก็นั่งจดจ่ออยู่กับคันเบ็ดครับ ตกป๋ากั๋นอยู่ครับ ครัวลุงอุ๋ยวันนี้ถ้าจะบ่ได้ลำแต๊ๆ แล้วครับ วันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศหื้อ FC ได้ผ่อนะครับ เนาะ นะครับ ประมาณนี้ครับ ธรรมชาติเย็นๆ ครับ FC ผิดหวังจากยิงป๋ามาจ่อมเบ็ดก็ผิดหวังครับ คนคนนี้นี่ โอ้ บ่ไหวครับน้อย บ่แตกสักอย่าง ป่ามอย่างเดียวครับวันนี้ครับ เอาละครับ FC ครับ คลิปแรกแหกหมานครับ สำหรับอันปี๋นี้นะครับ ขอหื้อ FC ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอหื้อทุกคนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ก็บ่เจ็บบ่จ๋นเนาะ เพราะว่าในเดือนนี้ก็ยังเป๋นเดือน เปิ้นฮ้องว่าต้อนรับปี๋ใหม่อยู่นะครับ แต่ละคนนะครับ ลุงอุ๋ยขอปิดคลิปนี้นะครับ ปิดคลิปนี้ตี้อันห้วยชมพูนะครับ เป๋นคลิปง่ายๆ นะครับ สั้นๆ มาปามาแอ่ว จริงๆ แล้วมันก็บ่ได้ครับ คือป๋ามันบ่ขึ้นครับ FC พอบ่ขึ้นปุ๊บก็ยิงบ่ได้ พอยิงบ่ได้ปุ๊บ เฮาก็จะแยกย้ายกั๋นปิ๊กแล้วครับ แยกย้ายกั๋นปิ๊กบ้าน แล้วก็ลุงอุ๋ยก็จะพยายามจะทำคลิปก๋านทำกับข้าวนะฮะ คลิปแอ่ว หื้อ FC ได้ดูกั๋นต่อๆ ไปนะครับ บ่ได้ลืม บ่ได้ละกั๋นนะครับ เอาอย่างใดก็คลิปนี้ลุงอุ๋ยก็ขอฝากไว้ตวยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ จะเป๋น ลุงอุ๋ยจะทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ หื้อ FC ได้ดูเรื่อยๆ นะครับ FC ท่านใดก็เข้ามาใหม่หรือว่าถูกใจในช่องลุงอุ๋ยนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยนะครับ หื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอุ๋ยขอตั๋วลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ